ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้จับกุม2หนุ่มชาวรัสเซียนะคะหลังจากที่โกงภาษีและมีความผิดกระทำผิดกฎหมายการฟอกเงินมูลค่า 750 ล้านบาท ก่อนที่จะหลบหนีคดีเข้ามากบดานในประเทศไทยค่ะ นายวาเลรี่ บ๊อบซุนและนายอังเดร อุสตินอฟสองชาวรัสเซียแก๊งหมีขาวได้ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมได้ที่บริเวณหน้าวัดบุญกัญจนารามตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและที่บริเวณปากซอยสยามคันทรีคลับตำบลหนองปรือโดยทั้งสองเป็นผู้ต้องหากระทำความผิดกฎหมายภาษีและศุลกากรกฎหมายฟอกเงินจำนวน 750 ล้านบาทหรือ 25 ล้านเหรียญสหรัฐหลังจากทำการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีนแล้วหลบหนีภาษี การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากผู้บัญชาการสำนักตรวจคนเข้าเมืองของไทยได้รับการประสานจากตำรวจสากลสหพันธ์รัสเซียให้ช่วยกันจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองซึ่งได้ร่วมกันกระทำความผิดดังกล่าวและหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยโดยคดีนี้ถือเป็นคดีที่มีความสำคัญและทางการรัสเซียได้ดำเนินการติดตามผู้ต้องหาทั้งสองมาเป็นเวลานานทั้งนี้สำนักงานอัยการของรัสเซียได้ส่งเจ้าหน้าที่เดินทางมารับตัวผู้ต้องหาทั้งสองจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อนำตัวกลับไปยังดำเนินคดีที่ประเทศรัสเซีย